สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ทะเลบางขุนเทียนนะครับ มาปั่นออกกำลังกายกันนะครับ เช้าเช้า วันนี้มากันแต่เช้าเลยครับ ไปเราไปกันครับ เช้าวันนี้คนน้อยนะครับ วันนี้เป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรวะ วันปั่นฟรีครับ ปั่นฟรี วันนี้ท้องฟ้าครึ้มครับ อากาศนิ่ง เย็นสบายมากวันนี้ โล่งเลยครับ <laughs> เหมือนอยู่คนเดียวเลยตอนนี้ เหมือนเดิมครับ ระยะทาง 4 กิโลเมตรครับผม ไปกับ 8 กิโลครับ เช้าๆออกกำลังกาย มารับออกซิเจนนะครับ หนีความวุ่นวายจากเมืองหลวง <laughs> แต่ก็ยังอยู่ในเมืองหลวงอยู่ดีครับ บรรยากาศเย็นสบายช่วงเช้านะครับ คนที่ชอบวิ่ง ที่นี่ก็น่าวิ่งนะครับผม บางขุนเทียนทะเลกรุงเทพนะครับ นี่คือทางเข้าไปที่ทะเลนะครับ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างก็จะมี ต้นโกงกาง พวกผักเบี้ยนะครับ เยอะมากนะฮะ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ เข้าไปสู่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ด้านหน้าของเรานะฮะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 14 เดือนกันยานะครับ เป็นหน้าฝน เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ แต่ตอนเช้านี่ก็ ดีหน่อย ไม่มีฝนเลย แต่อากาศก็ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ด้านข้างทางก็จะมี พวกน้ำขายนะครับ เห็นไกลๆครับมีมาคนกำลังวิ่งมาครับ สวนทางกับเรานะครับ เรากำลังปั่นเข้าไป ด้านข้างนี่จะเป็นป่าโกงกางนะครับ ถึงอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับตอนนี้ ด้านบนต้นไม้ก็จะครึ้มเป็นอุโมงค์นะฮะ ระยะทาง 1 กิโลเมตรนะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับด้านข้าง นี่คืออุโมงค์ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่มา เป็นอุโมงค์เลย สวยมากครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดขายน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเหนื่อยๆปั่นมาเหนื่อยๆก็แวะซื้อน้ำกินอะไรเงี้ยได้นะครับ ข้างใน มี ที่ขายน้ำบริการตลอดเส้นทางนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้บางตามากนะครับไม่เหมือนทุกเที่ยวที่มา เพราะมันยังเป็นช่วงเช้าปกติมาช่วงบ่าย <laughs> ช่วงบ่ายคนจะเยอะมากครับ ประมาณสัก 11 โมงเที่ยงถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะฮะคนจะเยอะมาก นี่คือจุดขายน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น น้ำนะครับ เป็น ที่เลี้ยงกุ้งนะฮะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา เราก็ยังอยู่ในอุโมงค์อยู่นะครับตอนนี้ยังไม่พ้นอุโมงค์ ไม้ก็มีนานาพันธุ์นะครับ หลายอย่างส่วนมากจะเป็นไม้เกี่ยวกับ พวกโกงกางพวก ผักเบี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโกงกางทั้งหมดนะครับ กินลมชมวิวกันนะครับช่วง <laughs> พ้นอุโมงค์มาแล้วนะครับทีนี้ นี่จะเป็นจุดขายน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีศาลเจ้าแม่งูนะครับเป็นศาลสักการะนะครับ โอ้ตรงนี้สะพานสูงครับเดี๋ยวต้องเร่งไม่รู้จะขึ้นได้ป่ะ สูงมาก ฮึบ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 เลยครับ เอาขึ้นกันเลย ถึงไหมเอ่ยถึงไหมเอ่ยกำลังขาอยู่ไหมเอ่ย สะพานนี้จะเป็นคลองนะครับผมคลอง ด้านนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ คลองที่ปล่อยน้ำเค็มเข้ามานะครับ อ่ะเราไปต่อกันฮะ ด้านหน้าเราจะเป็นนากุ้งนะครับ นากุ้งนาหอยนะฮะ ที่นี่จะเลี้ยงกุ้งกับหอยนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย ลงแล้วเร็วมากเลย บรรยากาศสวยนะครับข้างทาง นี่คือบรรยากาศข้างทางนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นชุมชน จุดขายน้ำนี่ค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรนะครับ ตรงชุมชนด้านหน้าก็จะเป็น จุดขายน้ำเหมือนกันนะฮะ ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของป่าชายเลนนะครับอีก2 กิโลเมตร ตอนนี้เรามาได้2 กิโลแล้วนะครับ วิดีโอนี้จะยาวนิดนึงนะครับผม เราจะ ถ่ายทอดไปถึงนู่นเลยครับ ตรงทะเลเลยนะฮะ ถึงที่ทะเลตอนเช้าจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันที่ทะเล ด้านหน้าก็จะเป็นชุมชนนะครับ ถนนก็จะร่มรื่นมากนะ มีต้นไม้รอบทั้งหมดเลยนะครับ เช้ามันก็ได้กิน สดชื่นครับ เขามาปั่นตรงนี้ไม่เหนื่อยนะครับถ้าเราปั่นอยู่ข้างนอกจะเหนื่อยกว่านี้นะครับเพราะว่าออกซิเจนที่นี่มากดีมากนะครับเยอะมาก เหมือนเราเป็นปอดเลยครับเนี่ยได้ปอดใหม่เนี่ย มาที่นี่บ่อยๆนะครับปอดดีครับไม่ต้องห่วงครับ อันนี้ก็จะเป็นลานในหมู่บ้านนะครับผมเป็นชุมชนนะ ฮะ เป็นลานประจำชุมชนนะครับตรงนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับอีก1 กิโล500 เมตรจะถึง ทะเลนะครับ ตรงนี้ไม่ไหวนะครับ ต้องเข็นขึ้นแล้วครับ ถ้าทางจะไม่ไหวครับ สูงมากเลย สะพานนี้เป็นสะพานสูงนะครับ ผ่านเข้าชุมชนนะ นี่ก็จะเป็นคลองอีกคลองนะครับ จะเป็นนากุ้งนะครับ เราจะเลี้ยวด้านนี้นะครับ โอเค